โยโฮมินาซังโอเกงกิเดสกาสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับผมกับผมในช่อง The Bucket List นะครับผมแล้วก็เป็นช่วง Review Series Movie ครับผมนี่ อะไรครับ ทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิว ซีรีส์อนิเมะนะครับผมเป็นเรื่อง Kotaro Lives Alone เป็นหนูน้อยแบบว่าโคทาโร่แบบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอ่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะภาพนี้ตอนนี้ยังมียัง on air อยู่ Netflix ทุกคนนะมีสิบตอนมีแค่ซีซั่นเดียวแล้วก็สิบตอนทุกคนเรามาดูกันนะสนุกดีสนุกมากๆเลยอ่ะเออคือแฟนอย่างที่บอกเล่าเป็นคลิปทุกคลิปแล้วเกี่ยวกับอนิเมะนะว่าแบบแฟนผมเขาแบบ เป็นคนชอบแบบอนิเมะมากๆเขาชอบสรรหาดูอนิเมะใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบผมเข้าใจเลยนะพอพอได้พอมาติดอนิเมะจริงๆแล้วอ่ะอนิเมะมันให้อะไรเราเยอะมากแบบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบปรัชญาข้อคิดหรือว่าแบบ เออ ความสนุกสนานแล้วมันอะไรมันได้อยู่แล้วทุกคนแต่ว่าแบบสิ่งที่มันได้เหนือขึ้นไปอีกกว่านั้นคือแบบเยอะแยะมากมายเลยประสบการณ์ในการดูอนิเมะกับ คนที่เรารักหรือว่าเราดูเองหรืออะไรก็ตามทุกคนมันสนุกมากอ่ะเออมันได้อะไรแบบเยอะมากเลยทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะ Kotaro Lives Alone ก็อ่าเป็นเรื่องที่แบบเหนือจริงนิดนึงนะเออคือแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กคนนึงเนี่ยพ่อแม่ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็ต้องมาอยู่เองคนเดียวเช่าอพาร์ตเมนต์เองคนเดียวช้อปปิ้งหากินเองคนเดียวทุกคนคือแบบคือแบบเอาง่ายๆเขาดูแลตัวเองอ่ะเออแล้วก็ไปโรงเรียนเองด้วยนะเก่งเวอร์ประมาณนั้นแหละคือแบบในชีวิตจริงนี่คงหายากมากเลยนะเด็กที่แบบฉลาดขนาดเนี้ย <laughs> แล้วก็เก่งขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้นผมก็จะ spoil แค่นี้นะคนทุกคนไม่ spoil เยอะไปกว่านี้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สนุกซะก่อนเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้อาจจะมาแบบ รีวิวซีรีส์ของญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นหรือว่าอนิเมะญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยเนี่ยทุกคนเพราะตอนนี้กระแสค่อนข้างกลับมาแรงมากเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบคิเมซึโนะไยบะภาคซีซั่นสามที่กำลังมานะทุกคนนะเป็น movie อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบแน่นอนว่าผมรีวิวไปแล้วอะเนาะอันนั้นก็ไปตามหาดูนะทุกคนในช่องผมนะแล้วก็ อีก หลายๆเรื่องเลยนะประมาณนั้นแหละที่แบบเออผมก็จะมารีวิวกันช่วงนี้เกาหลีก็มาแรงนะแต่ยังสู้ญี่ปุ่นไม่ได้เพราะญี่ปุ่นมีทั้งแบบภาพยนตร์อนิเมะอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลยเนาะเขาแบบเขาแบบมีหลายแบบหลายรูปรูปแบบมากๆเลยอย่างเงี้ยของเกาหลีก็ มีแบบเป็นซีรีส์อ่าที่ทำมาจากแบบการ์ตูนบ้างอะไรบ้างก็สนุกดีแต่ว่าก็แบบ อ่ะญี่ปุ่นเขามีเยอะกว่าเอาง่ายๆเดี๋ยวเขาแบบอย่าง Alice in Borderland อย่างเงี้ยเขาก็แบบมีเป็นหนังมีเป็นซีรีส์ที่ทำออกมาจากแบบเนาะอนิเมะด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ญี่ปุ่นมันหลากหลายญี่ปุ่นมันเยอะญี่ปุ่นเขาเป็นเจ้าแห่งแบบอนิเมะเจ้าแห่งมังงะอยู่แล้วเนอะอืมเพราะฉะนั้นก็แบบ ประเทศไหนจะเทียบเขาคงยากเอาจริง เพราะว่าเขาอาจจะอาจจะแบบไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีหนังฮีโร่เยอะเหมือนมาเวลแต่ว่าเขาทำมาก่อนมาเวลแล้วก็มีฐานแฟนคลับแบบอย่างพวกผมอย่างเงี้ยที่แบบฐานแฟนคลับที่แบบแน่นมากอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะทุกคนก็อ่าโคทาโร่ Live Alone ก็ไปดูกันให้ทุกคนสนุกดีสนุกสนุก ได้ปรัชญาข้อคิดอะไรเหมือนเดิมเหมือนที่ผมเคยแบบรีวิวไปแล้วในในหลายๆตอนในหลายๆคลิปนะทุกคนขอโทษครับในหลายๆคลิปนะทุกคนประมาณนั้นก็สนุกมากทุกคนอย่างที่บอกเลยว่าเป็นเด็กคนนึงที่แบบอยู่ในช่วงวัยอนุบาลเองนะอืม แล้วเขาจะต้องอยู่คนเดียวเพราะว่าถูกพ่อแม่ทิ้งหรือว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรผมจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะดูนานแล้วดูเป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออสนุกดีทุกคนสนุกดีนะมีแค่สิบตอนเองสำหรับ หนึ่งซีซั่นตอนนี้อ๋อแล้วก็ มีแบบเป็นหนังด้วยทุกคน เป็นหนังก็คืออะไรเป็น live action อ่ะถ้าเกิดพวกที่แบบอย่างผมอย่างเงี้ยที่ชอบแบบมังงะหรือว่าแบบชอบอนิเมะญี่ปุ่นอ่ะถูกนำมา ทำเป็นภาพยนตร์แบบมีคนแสดงอ่ะเอออันนี้เขาจะเรียกว่า live action ทุกคนที่ผมจะเคยเคยพูดไปในหลายๆคลิปมันเนอะก็จะเป็น live action แบบเนี้ย แต่ว่า เอาจริงๆทุกคนไม่ได้ว่านะไม่ค่อยดูเท่าไหร่คือต่อให้ดารานะนักแสดงเขาจะแสดงดีมากแค่ไหนก็จริงแต่ว่าแบบมันไม่ได้อารมณ์เท่ากับอนิเมะอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้อารมณ์เท่ากับการ์ตูนนะทุกคนอ่ะอืมเข้าใจไหมอ่ะ ไม่รู้ทุกคนเข้าใจหรือเปล่านะแต่ว่าทุกคนลองไปดู อืมทุกคนทุกคนลองไปดูนะเราดูเปรียบเทียบกันเลยก็ได้ว่าแบบระหว่างอนิเมะกับ live action ที่เป็นคนแสดงอะไรอย่างเงี้ยมัน มันเหมือนมีอารมณ์บางอย่างเสน่ห์บางอย่างมันขาดไปจาก การที่แบบนำคนมาแสดงเป็น ตัวละคร character ในอนิเมะหรือในการ์ตูนทุกคนมันมันขาดไปอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันมันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบ เออมันไม่สุดอะเออแต่จริงๆแล้วผมก็ดูแล้วนะอืมก็เคยดูกับแฟนแล้วตอนนึงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเวอร์ชัน live action คนแสดงอะ ไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่ทุกคนอืมไม่ค่อยหนุก ขาดสีสันขาดอารมณ์ขาดแบบเสน่ห์ไปเยอะมากๆแต่ว่าพอเป็นอนิเมะสนุกมากเพราะว่าเข้าใจแหละบางอย่างที่แบบ คนปกติธรรมดาทำกันไม่ได้หรือว่าแบบภาพบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเอออนิเมะมันทำได้แต่ว่าพอเป็น live action แล้วมันไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเออแฟนผมถึงขนาดบอกเลยนะว่าแบบ live action ของญี่ปุ่นไม่มีเรื่องไหนสนุกเลย แฟนผมถึงขนาดพูดขนาดนั้นเลยทุกคนนะเพราะเขาเป็นคนติดอนิเมะกับมังงะมากๆอ่ะเออผมก็เลยบอกว่าไม่จริงมีเรื่องนึงที่สนุกเพราะว่าก็คือ นานะทุกคนอันนี้แบบผมพูดไปจนแบบเยอะมากๆเลยนะเออกับอนิเมะเรื่องเรื่องนานะนะทุกคนนะอืมแต่ว่าแฟนผมก็บอกว่าเขายังไม่เคยดูแบบอนิเมะนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมบอกว่าเออประสบการณ์จากอ่านมังงะนานะมาแล้วดูอนิเมะนานะมาแล้วใน Netflix ด้วยนะทุกคนไปตามดูกันได้นะ รวมไปถึงเป็น live action ก็สนุกทุกคนสนุกทุกเวอร์ชันเลยสำหรับผมนะเออมันสนุกทุกเวอร์ชันเลยเพราะอะไรเพราะว่านานะมันเป็นอนิเมะมันเป็นการ์ตูนที่แบบว่า สมจริงสมจังกันทุกคนอืมมันไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบเวอร์เกินไปแบบ คนที่แบบคนปกติทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นเรื่องแบบ เรื่องราวของแบบเออสาวสองคนอะไรอย่างเงี้ยเนื้อแบบออกแนวทุ่งลิลลี่นิดนึงอะไรอย่างงี้ ประมาณนั้นแหละอืมก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ เอ้ยมันสมจริงอ่ะพอมาเอามาพอมาพอมาเป็นคนแสดงแล้วมันยิ่งสมจริงหนักกว่าเดิมอีกเพราะมันเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงสองคนเนอะคนนึงทำงานออฟฟิศอีกคนนึงก็ทำงานแบบเป็นนักแสดงไม่เป็นนักแสดงไม่ใช่นักแสดงขอโทษทุกคน นักดนตรีเป็นนักดนตรีประมาณนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอ้มันสุดยอดจริงๆนะอะไรอย่างนี้ อืมมันก็เลยแบบว่าสมจริงมากขึ้นไปอีก แล้วยิ่งแบบนักแสดงนำคือมิกะนากาชิมะคือแบบสุดติ่งมากทุกคน เอาล่ะ สงสารน้องโคโทโร่เนอะไม่ได้แทบจะพูดถึงนิดพูดถึงเป็นนิดเดียวเองอืมนิดนึงนิดนึงขายเรื่องขายเรื่องอื่นนิดนึงทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอไว้แล้วกันนะเออสำหรับเรื่องนานะด้วยนะ ทุกคนแล้วก็แบบเรื่องคิเมซุโนะยาอิบะด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมผมจะแปะวิดีโอไว้เผื่อทุกคนจะได้ไปตามกันง่ายๆนะ ประมาณนั้นนะทุกคนก็ไปดูกันเป็นอีกเรื่องที่ดูแล้วก็น้ำตาซึมได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับโคโทโร่ Lives Alone นะทุกคนนะ แล้วก็แนะนำให้ดูเป็นอนิเมะก่อนแล้วค่อยไปดูแบบ Live Action นะทุกคนนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนจะเห็นความแตกต่างค่อนข้างเยอะมากๆเลย อืมถ้าเกิดดูแบบ Live Action ก่อนแล้วมาดูอนิเมะก็ลองดูก็ได้ทุกคนก็อาจจะมีความแตกต่างที่ ผมอาจจะมองไม่ทันเห็นก็ได้นะ โอเค ใครดูแล้วหรือว่าใครชอบหรืออะไรยังไงก็มาคอมเมนต์กันนะทุกคนนะ มาคอมเมนต์กันนะ แล้วใครชอบก็รบกวนนะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด follow ให้ผมด้วยนะ รักทุกคนเลยครับผม